สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็มีความสุขให้ได้ในทุกๆวันนะคะ ถ้าใครไม่ไหวจริงๆ ก็หายใจลึกๆกอดตัวเองนะคะ บางครั้งบางทีร้องไห้ก็ได้ โกรธก็ได้นะคะ จากนั้นเราค่อยกลับมาพูดคุยกับตัวเอง ถามคำถาม มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณในบางเรื่องที่คุณรู้สึกเสียใจหรือว่ากดดันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือเรื่องไม่คาดฝันที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คือเรื่องอะไรคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ เอาละค่ะ ตาขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Devil ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนราศีมังกรนะคะ ห้าดาบค่ะ หรือเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ หรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Temperance ค่ะ หรือเป็นคนราศีธนูนะคะ หกไม้เท้าค่ะ ว้าว คุณกลายเป็นคนคิดบวกได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจากที่ตาเห็นนะคะ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแบบหนักหน่วงมากๆ ตัดพลังงานด้านลบได้ไวมากๆ ใจเย็นขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ดื้อมาก เป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ดื้อนะคะ ที่จะต้องโดน <laughs> ไม้เท้าฟาดก้นนะคะ คุณมีภาวะแห่งความคิดลบหรือว่าติดกับดัก วังวนแห่งการกล่าวโทษรอบๆตัวนะคะ อาจจะเป็นกล่าวโทษคนอื่นรอบข้าง คู่รักคนรัก พ่อแม่ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หัวรั้นไม่เชื่อฟังใครด้วย จะทำแต่สิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าถูกต้อง แต่ณเวลานี้คนคนนั้นกลายเป็นคนที่มีความใจเย็นมากขึ้น มีการเรียนรู้มากๆ แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่นะคะ แต่คุณรู้สึกไม่ยอมท้อถอย ไม่ยอมแพ้กับพลังงานด้านลบอีกแล้ว และณเวลานี้คุณรอคอยว่าเมื่อไหร่นะ คุณจะได้รับชัยชนะ เมื่อไหร่ที่คุณจะรู้สึกฟินกับชีวิตนะคะ เหมือนเวลาที่คุณมีการนั่งสมาธิใช่ไหมคะ คุณก็จะรู้สึกฟินถ้าคุณมีการนั่งสมาธิเป็นต้นนะคะ และคุณเป็นคนที่รู้สึกสบายใจที่จะเปลี่ยนแปลง เป็นอิสระจากอดีตนะคะ คุณรู้แล้วว่าการเรียนรู้การผิดพลาดนะคะ ล้วนเป็นบันไดก้าวไปสู่การที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะคะ และไม่ว่าเรื่องไหนคุณมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รู้สึกว่าแต่ก่อนนี้นะคะ กลายเป็นคนเหมือนเป็นคนละคนไปเลย เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ คุณก็รู้สึกว่าเอาอยู่ รับได้ทุกอย่าง ความท้าทายไหนที่คุณจะเจอ เพราะคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อจริงๆ และบางครั้งบางทีก็รู้สึกกดดันมากๆด้วยนะคะ บางครั้งบางทีก็อาจจะกดดันตัวเองด้วย แต่ณเวลานี้ตามองเห็นว่าคุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รอได้เย็นเป็นแล้วนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดฝันที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คือเรื่องอะไรคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ The Fool ค่ะ อิสระจากกับดักนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ว้าวมากๆหกไม้เท้าเห็นไหมคะ หกไม้เท้าก็ออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวตาอ่านทีเดียวนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ คุณรอคอยเรื่องการเงินนะคะ The Devil กำลังจะถูกคุณปลดปล่อยไปแล้ว ไม่ว่าณเวลานี้นะคะ บางครั้งบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกด้านลบบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะทุกคน แต่คุณจะ กอดตัวเองได้มากขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งในชีวิตก็คือกระจกสะท้อนตัวคุณเอง ความคิด ความเชื่อ ประสบการณ์ ผู้คนภายนอกนะคะ ทุกความเชื่อหรือสิ่งที่ตากล่าวไปก่อนหน้านี้ คุณใช้คำเหล่านั้นหรือความคิดพวกนั้น ความเชื่อพวกนั้น มาทำให้คุณก่อนหน้านี้กดดันในตัวเอง มีความรู้สึกฉันยังไม่มีค่าพอ ฉันยังไม่ดีพอ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขในสภาวะก่อนหน้านี้ คุณจะรู้สึกว่าได้ปลดปล่อย เรื่องที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่า คุณจะปลดปล่อยพลังงานด้านลบให้เป็นอิสระ คุณจะเลือกเดินออกมา สู่เส้นทางของตัวเอง จากเด็กดื้อนะคะ หรือผู้ใหญ่ดื้อ ก็จะเป็นราชาถือไม้เท้า ที่มีความมั่นคงนะคะ มีเหตุผลมากขึ้น แม้ความหัวร้อนก็อาจจะยังไม่จางหายไป แต่คุณจะเป็นผู้ใหญ่ได้มากขึ้น ทำให้คุณเป็นคนที่คนอื่นให้ความเคารพนับถือ มีคนที่คอย support คุณ มีบริวารที่ดีๆ ไม่ว่าจะขี่ม้าของคุณนะคะ ไปที่ไหน คนรอบข้างก็พร้อมที่จะ support คุณ เหมือนคุณเป็นวีรบุรุษที่มาทำให้ครอบครัวของคุณ มีกินมีใช้ ปลดแอกครอบครัวสู่อิสรภาพนั่นเองนะคะ และเจ็ดไม้เท้านะคะ คุณมีการต่อสู้อย่างที่ตาบอก เป็นคนสู้ชีวิตมากๆ สู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สู้เพื่อที่จะสมหวังในที่สุด แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอย่างไม่คาดฝันก็คือหนึ่งเหรียญ คุณจะได้รับชัยชนะแล้วนะคะ เรื่องที่ไม่คาดฝันนี้ โชคลาภก้อนใหญ่ ใหญ่เท่าที่คุณปรารถนาเลยค่ะ ถือเหรียญของคุณไว้ในมือไปเลย ถือไม่ไหวก็เอารถมาลากไปนะคะ ไม่ว่าจะปรารถนาที่จะซื้ออะไร คุณก็จะได้ซื้อ ถ้าคุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้โชคชะตาไม่เข้าข้างฉันเลย คุณจะปล่อยคำนี้ทิ้งไป บางครั้งบางทีนะคะ คนส่วนใหญ่ ที่จะได้ยินพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้าง ครูพี่น้องเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ พร่ำบ่นว่าเงินไม่พอใช้ ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะมีการแสดงท่าทาง หรือเป็นการบอกกล่าวแบบที่ไม่ค่อยดีมากนักว่าคุณเป็นคนที่ไม่เอาไหน หรือถ้าคุณเห็นโฆษณาจากการตลาดหรือเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ที่คอยย้ำเตือนอย่างไม่ตั้งใจว่าคุณไม่เคยที่จะดีพอนะคะ สิ่งที่คุณมีมันไม่มากพอ สิ่งที่คุณมีมันไม่เจ๋งเท่าคนอื่น จนหลงเชื่อว่าคือความจริง และมองว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะทุกคน คุณจะเปลี่ยนไปแล้ว คุณจะคิดว่าคุณคู่ควร เพราะ จักรวาลมีทุกอย่างเหลือเฟือ ท่านรักทุกคนแบบไร้เงื่อนไข ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการทำผิดบ้าง คือการรักแบบไร้เงื่อนไข สนับสนุนทุกอย่าง คุณคิดอะไรคุณได้แบบนั้น แต่อยู่ที่ระยะเวลาหน่วง มันอยู่ที่เวลาที่เหมาะสม อยู่ที่ว่าคุณจะคงสภาวะแบบนั้นไว้ได้หรือเปล่า แล้วหนึ่งเหรียญก็ขึ้นมาจริงๆว่าคุณมีการต่อสู้เรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะคะ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อการศรัทธาของคุณ อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอ การที่เราอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะ หรือว่าไม่ได้มีความเพียบพร้อมมากนัก ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่ง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นเศรษฐีไม่ได้นะคะทุกคน อยู่ที่ความคิด เพราะว่ากฎแรงดึงดูดทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณคิดเรื่องไหนซ้ำวนไปวนมา ส่วนใหญ่คนทั่วไปจะชอบคิดลบมากกว่าคิดบวก เพราะเขารู้สึกสบายใจ รู้สึกว่ามันเป็น safe zone ของเขา แต่ถ้าคุณปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนเดิมๆ ลบตัวตนเดิมๆที่มันไม่ใช่ ที่มันจะไม่ได้ support ให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ และเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่เป็นค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป คุณจะต้องเป็นคนที่มีความคิดใหม่นะคะ เวอร์ชันณเวลานี้อาจจะเป็นเวอร์ชันที่ดีแล้วที่คุณรู้สึกว่าคู่ควรแล้ว สำหรับคนที่คิดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลง ฉันต้องทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีทางที่จะได้มาง่ายๆ เวลาที่เราจะสร้างตัวตน ในโลกออนไลน์ หรือว่าการขายของสักชิ้นหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยาก คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันเสียเวลาด้วยซ้ำสำหรับบางคน แต่ตาก็อยากจะบอกว่า แค่คุณลงมือทำนะคะ ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของ ถ้าไม่ใช่เรื่องโชคลาภ เป็นเรื่องของโอกาส ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับ อยู่ที่มุมมองของคุณโดยตรงเลย ว่าคุณคิดแบบไหน คุณก็ได้แบบนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคือโอกาส การที่เราได้รับงาน โปรเจกต์เยอะๆ และเรารู้สึกว่า ฉันไม่เอาหรอก ฉันทำไม่ได้ ฉันยังไม่ได้ลองเลย แต่ฉันก็คิดไว้ก่อนว่าฉันทำไม่ได้นะคะ คุณอาจจะพลาด การปรับเงินเดือน การเลื่อนขั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมด เวทมนต์บนโลกใบนี้ มันมีจริงนะคะทุกคน มันมาจากความคิดของเราล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณจะได้รับหนึ่งเหรียญของคุณไปแล้วนะคะ ตายินดีด้วยจริงๆ เอาละค่ะ มาดูใบต่อไปกันนะคะ สี่เหรียญเห็นไหมคะ จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ นั่งอยู่บนต้นเชอรี่ของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าลืมขอบคุณเงินนะคะ แล้วก็ บริจาคด้วยในแต่ละวัน ไม่มีจำนวนนับนะคะ ในโลกแห่งจิตวิญญาณ สามบาท ห้าบาท แล้วแต่คุณส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ ว่าคุณมีนะ เป็นคนมั่งคั่งนะ หรือจะทำดีแบบไหนก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ เพราะต่อไปนี้จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บจริงๆ ได้กอดเงินไว้ด้วย แล้วก็ได้ลงทุนด้วยถ้าคุณปรารถนาที่จะลงทุนในธุรกิจนั่นเองนะคะ ดีมากๆเลย ใบต่อไป เห็นไหมคะ เดทค่ะ เดทใบนี้ตากำลังคิดว่าเหมือนอารมณ์เหมือนผ้าคลุมวิญญาณเลยนะคะ ของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ความขาดแคลน มันกำลังจะจบลงแล้ว คุณจะได้เกิดใหม่ คุณจะเป็นคนที่ มีความคิด ตีกรอบโปรแกรมสมองให้ตัวเองใหม่ แล้วก็จะเป็นคนที่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้น เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เรื่องงาน เรื่องความรัก หรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินนะคะ คุณจะมีความรู้สึกสบายใจมากขึ้น กับการเปลี่ยนแปลงนี้ มันจะเป็นตัวคุณเองมากขึ้น และคุณจะไม่รู้สึกอึดอัด เมื่อไหร่ก็แล้วแต่จงจำไว้เสมอว่า เวลาที่คุณลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน แล้วคุณรู้สึกว่ามันใช่นะ แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ลำบากเลย ไม่ลำบากใจ ไม่อึดอัดที่คุณจะทำ เรื่องนั้นแหละค่ะ คุณมาถูกทางแล้วนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตาขออีกสี่ใบนะคะ Judgment ค่ะ ดีมากๆเลย เมื่อกี้ตากดหนึ่งเหรียญไปหรือยังคะทุกคน มันจะจบลงแล้วค่ะ ความลำบากนี้นะคะ คุณจะถูกพิพากษามันมาถึงวันนั้นแล้ว มาถึงวันที่คุณจะได้โบยบินเฉิดฉาย ได้มีอิสรภาพ ได้ใช้ความคิดของตัวเองในการหาเงิน ในการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะทำรายได้แบบไหนก็แล้วแต่ คุณจะกอบโกยได้อย่างแน่นอนนะคะทุกคน The Empress ค่ะ เห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์นี้คุณกำลังจะได้รับแล้ว ลูกพีชใช่ไหมเอ่ย The Emperor ก็ขึ้นมาใกล้ The Empress ค่ะทุกคน ขนลุก อีกใบหนึ่งนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ ความฝัน ที่อยากจะมีบ้านมีรถ มีธุรกิจส่วนตัว มีงานที่ไม่ต้องไปทำงานที่ทำงานอีกแล้ว ไม่ต้องตื่นเช้า นะคะ และกลับเย็นกลับมืดกลับดึกนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของคู่รักคนรัก คุณก็จะเจอคนที่อุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณไม่ปรารถนาคุณก็ คุณก็แค่ปฏิเสธนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอยู่คนเดียวสบายใจกว่าไม่วุ่นวาย คุณก็จะได้รับการเงินที่มั่นคงนะคะ หรือคุณอาจจะเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ที่จะมา support คุณก็ได้นะคะ ใต้สำรับคือ อัศวินถือถ้วยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Justice ค่ะ โอเค ตารู้สึกว่าความฝันของคุณ คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีโปรเจกต์ในฝันของคุณแล้ว แต่รอคอยเงินก้อนเพื่อที่จะมาทำนะคะ ณ เวลานี้สามารถทำเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องได้ก่อน ให้คุณลงมือทำเลยนะคะ The Wheel of Fortune ก็ขึ้นมา ชีวิตของคุณดีมากๆ ชีวิตของคุณต่อไปนี้จะดีมากๆ Death Judgment The Wheel of Fortune โชคลาภจะวิ่งเข้าหาคุณ จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ อัศวินถือเหรียญ สำหรับบางคนที่รอคอยในเรื่องของความยุติธรรม ความถูกต้องในเอกสารใดๆก็แล้วแต่ การซื้อบ้าน การซื้อรถ การสมัครงาน หรือเซ็นเอกสารเกี่ยวกับข้อบังคับอะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะได้เซ็น ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงจริงๆ เพราะเจ็ดถ้วยก็ขึ้นมา ไม่ว่าคุณปรารถนาที่จะดื่ม จะกิน หรือจะไปร้านภัตตาคารไหนก็แล้วแต่ คุณก็จะได้ไป จะไม่คิดอย่างเดียวแล้วนะคะ จะได้มุ่งหน้าไปเลย ต่อไปนี้ พยายามที่จะคิดบวกให้มากขึ้นนะคะ แล้วจงจำไว้เสมอว่าพวกเรานะคะ ที่เป็นชาวแสง ชาวสตาร์ซีด หรือไลวอล์กเกอร์นะคะ หรือคนที่ทำเพื่อผู้อื่นบนโลกใบนี้ เราจะไม่เป็นเหมือนคนจำนวนมาก ที่อยากที่จะได้เงินที่มากขึ้น แต่กลับไม่ใช้เวลาหรือ บากบั่นเพื่อให้ตัวเองเหมาะสม และคู่ควรต่อการได้รับ คุณจะเป็นคนที่คู่ควร เป็นคนที่เหมาะสม คุณค่าที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ อย่างแน่นอน คุณจงมารับโชคลาภ ความมั่นคงของชีวิต การจบสิ้นความลำบาก การจบสิ้นวิถีแห่งการคิดลบ จะค่อยๆเลือนหายไป จะรู้เท่าทันได้มากขึ้น จะมีอิสระมากขึ้น จะมีความสุข จะได้อยู่กับธรรมชาติ จะเก็บลูกพีชลูกแอปเปิ้ล หรือว่าลูกเชอร์รี่ก็แล้วแต่ คุณก็จะได้เก็บ จะทำงานเกี่ยวกับการเกษตร จะทำงานด้านไหน คุณก็จะสมหวัง ดั่งใจ ณ เวลานี้รอคอยในเรื่องของการเงินอยู่ ไม่มีเงินมาลงทุน ไม่เป็นไรค่ะ นั่งสมาธิ สร้างภาพจินตนาการ ดึงดูดมาเลยค่ะทุกคน คุณทำได้แน่นอน อยู่ที่ว่าคุณเชื่อหรือเปล่า ตาคิดว่าคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ คุณเชื่อสุดหัวใจอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วตาก็เป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ แล้วสำหรับ Wisdom Oracle อยากจะบอกกับทุกคนว่าอะไรคะ Here and now เห็นไหมคะ คุณอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปที่ Future แล้ว ตอนนี้คุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีมากๆ รู้ว่าตัวเองทานข้าวอยู่ รู้ว่าตัวเองขับรถอยู่ รู้ว่าตัวเองทำงานอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าคนทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยรู้ตัว เพราะว่าเขาก็จะไหลไปตามสมองคิดลบนะคะ ไหลไปเรื่อยๆ แต่คุณอยู่ตรงกลางแล้ว และประตูแห่งโอกาส ประตูแห่งโชคลาภ หรือความสำเร็จทั้งปวง กำลังเปิดเพื่อที่จะรอรับคุณแล้วนั่นเองนะคะ และคุณมีการเปิดใจได้มากขึ้น มีการรักตัวเองมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นมากๆเลย และสามารถเยียวยาผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจงทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณจะไปถึงอนาคตที่สดใสได้ไวมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะทุกคน คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างจงจำไว้ และคุณทำฝันให้เป็นจริงได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ A Leg Up ค่ะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้คุณทำไปเลยนะคะ หรือถ้าคุณปรารถนาที่จะขอความช่วยเหลือจากจักรวาล ก็ให้คุณพูดคุยกับทูตสวรรค์ของคุณหรือจักรวาลของคุณไปเลย ให้ท่านส่งสัญญาณมาให้คุณรู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณสามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะทุกคน และคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาลของคุณนั่นเองนะคะ เรื่องไหนไปไม่ถูกไปไม่ได้ ให้ถามไปเลยค่ะ จะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้แบบไหน เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับ Oracle นี้อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ Devotion unites me with the infinite นะคะ คุณเป็นคนที่มีความจงรักภักดี เป็นคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธานะคะ แล้วก็มีการขอบคุณตัวเองอยู่เสมอ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับสายรุ้งนี้นะคะ เป็น Infinity นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเข้ามาก็จะเป็นพลังงานด้านบวกมากขึ้น เป็นสิ่งที่คุณจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณได้มากขึ้น แล้วก็จะหมุนวนอยู่แบบนี้ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ Infinity ไม่มีสิ้นสุด ความมั่งคั่งนี้ไม่มีสิ้นสุด เพราะคุณจะพูดกับตัวเองว่า เมื่อคุณเสียเงินออกไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเงินก็มีเข้ามาใหม่ เพราะจักรวาลมีความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับเราทุกคนนั่นเองนะคะ Raise your vibration is a mantra that caused me to light up ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าคุณจะมีการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณนะคะ และถ้าคุณมีการนั่งสมาธิหรือแม้แต่การสร้างภาพจินตนาการนะคะ คุณจะต้องเน้นที่ emotional เน้นที่ความรู้สึก ส่งการสั่นสะเทือน การที่คุณทำเพื่อใครในชีวิต และคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นได้ไวมากขึ้น คุณจะทำให้ชีวิตของคุณมีแสงสว่างมากขึ้น และคุณจะสมหวังมากจริงๆนะคะ เป็นสายรุ้งทั้งสองอันเลยดีมากๆเลย ดีมากๆจริงๆนะคะ ไพ่สองใบนี้ คุณตื่นรู้ และจะตื่นรู้มากกว่านี้อีก แล้วคุณจะรู้เท่าทันสิ่งที่มันไม่ดีมากขึ้น สิ่งที่มันเป็นพลังดำมืดก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็จะรู้เท่าทันแล้วก็จะไม่ไปสนใจพวกมันแล้วนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ มาดูกันสิว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ There's something better ค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่ากำลังรอคอยให้คุณหาเจอ กำลังรอคอยให้คุณไปรับอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่คู่ควรแห่งการได้รับสิ่งนี้นั่นเองนะคะ The situation will improve ค่ะ สถานการณ์ต่างๆกำลังดีขึ้นแล้วนะคะ จงเชื่อมั่นศรัทธาไปให้สุด อย่าหยุดนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่พันตาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ อย่างที่ตาบอก การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะทุกคน ดวงชะตาของคุณ ไกด์ของคุณให้คุณมาดูคลิปนี้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment The Wheel of Fortune Death หนึ่งเหรียญ โชคชะตาของคุณกำลังดีขึ้น และคุณจะคาดการณ์ได้เมื่อสัญญาณนั้นมาถึงจากจักรวาล จะเป็นคุณที่รู้เองว่าคุณรอสิ่งนี้มานานแค่ไหน ทุกอย่างจะเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ แล้วคุณจะรู้เลยว่ามาแล้วนี่เอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ กรวดน้ำ รักยืนยาวนะคะ อีกหนึ่งใบ เตรียมตัวค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว รักของคุณก็โอเคนะคะ เป็น partner กัน เคียงคู่กันไป สำหรับคนที่ไม่มีคู่ คุณก็จะได้พบเจอกับคนที่จะเป็นรักแท้ของคุณ จะเป็นคู่ชีวิต จะรู้สึกผูกพันกันนะคะ แม้ว่าจะเจอกันไม่กี่เดือน คุณก็จะรู้สึก คอนเน็กกันแบบแปลกๆ เราก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ใช่ ฉันจะต้องได้คบกับเขาอย่างยืนยาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราจะมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ ชอบทำบุญเรารู้สึกว่าจะต้องอโหสิกรรมให้บางสิ่งบางอย่าง กรวดน้ำเพื่อจะรู้สึกดีมากขึ้น คุณจะได้ไปวัดเร็วนี้นะคะ หรือคุณจะได้ไปทำบุญมีแผนไปทำบุญกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล นะคะ ตามสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ อโหสิกรรมให้อะไรประมาณนี้นะคะ และเตรียมตัวรับทรัพย์ค่ะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมัน จุดเริ่มต้นในชีวิตของคุณกำลังมาแล้วเหมือนไพ่ The Fool นะคะ การเริ่มต้นชีวิตที่มีอิสระมากขึ้น สถานการณ์ทุกสิ่งมันกำลังจะดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นตาขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็มารับพลังงานนี้ของคุณไปเลยค่ะ เลิศค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ